ซ้ายขวาซ้ายทั้งหมดแถวตรงเนื่องจากตอนนี้ผมได้ค้นพบว่าทีมงานของผมอ่อนแอปวกเปียกไม่มีความอดทนร้อนก็บ่นหนาวก็บ่นวันนี้ผมจึงอยากจะมาฝึกความอดทนน้องๆทีมงานให้มีความแข็งแรงกล้าหาญเดี๋ยวมาดูกันว่าทีมงานของผมเนี่ยจะใจสู้แค่ไหนไปดูกันเลยครับ ทำอะไรอยู่
หาคอนเทนต์
หาคอนเทนต์ไปเปลี่ยนเสื้อมา น้องบีทำอะไรครับ
คุยกับลูกค้าค่ะ
คุยลูกค้าไปเปลี่ยนเสื้อมาเบนมาไหม
ฮะ
ไม่มาไปเปลี่ยนเสื้อมา
ทำอะไรเนี่ย
โอ้โอ้โอ้อะไรเนี่ย
ทำอะไรอยู่เราอะ
ทำงานครับ
งานอะไร
งานวันอาทิตย์ครับผม
ลงวันไหน
วันอาทิตย์ครับ
โอเคตัดต่อไป
โอเคครับนาย
เต้ยทำอะไรครับ
ไม่เกี่ยวกับคลิปส่งลูกค้าอยู่
รีบไหมลูกค้าเอาวันไหน
เอาวันวันนี้ตอนเย็น
โอเคทำไป
โอเค
ทำอะไรอยู่พลทหาร
ฝากงานครับ
ลงวันไหนแล้วอ่ะ
วันเสาร์
งานเร่งเหรอโอเคนี่ไป ทำอะไรอยู่พลทหาร
ตรวจงานครับ
อันนี้งานลงวันไหน
ลงอาทิตย์หน้าครับ
ไม่ได้เร่งใช่ไหม
ไม่ก็ก็ไม่ได้เร่งครับแต่แค่จะไม่ทัน
มึงพูดเขาว่าไม่ทันเหรอมึงเคยคิดบ้างไหมว่ามึงเกิดมาเพื่ออะไรมึงเคยคิดไหม หน้าที่ของคนเราขอสอนไว้ว่าเกิดแก่เจ็บตายซูมทำไม ไม่เข้าใจใช่ไหม โทษทีผิดด้านเอาเสื้อไป
พี่เล่นอะไรเนี่ย
ไม่ต้องถาม
ไอ้วินมึงช่วยกูดิ
อย่าตั้งคำถามครับวันนี้พวกคุณไม่มีสิทธิ์ตั้งคำถาม
เดี๋ยวพี่โรงงานไม่ทำแล้วเหรอ
รู้ไหมว่าคนเราอ่ะเกิดมาจากเถ้าธุลี
ทุลี
ไม่ต้องสงสัย
ครับ
ไปเปลี่ยนเสื้อไหม
เปลี่ยนครับ
จะเลิกเจ้าชู้หรือเปล่า
ไม่เคยทำครับ
อย่าโกหก
ผมต้องทำพี่ชายครับ
พลทหารบุญดา
ครับ
เข้มแข็งหน่อยพลทหารบุญดา
รอบเดียว ครับ
ขัดชัก ขัดชัก ขัดดีๆเข้มแข็ง
โอ๊ย ทหารนี่
พลทหาร
ครับ
เป็นมาแล้วเหรอเนี่ย
มาครับ
รอดตัวไปไปไหน
มาเหมือนกันครับ
โกหก ไปไหนแล้วอะ ไปไหนเด็กฝึกงานไปเปลี่ยนเสื้อ
มีกางเกงแล้ว
อะไรนะ
กางเกง
พี่มีให้ยืม ไปเรียบเสร็จแล้วออกมาข้างนอกนะครับทุกคนเดินข้างนอกอย่าช้าไม่ดีมึงถ่ายใครถ่ายคุณนี่กูพูดอยู่
ปวดหัวแล้ว
เดี๋ยวแล้วออกมาข้างนอก ให้ไวมึงเดินไปไหนมาไหน เจอข้างนอกครับ ทุกคนรู้ไหมครับวันนี้พี่เรียกพวกเรามาเพราะอะไร
เพราะอะไรคะ
ทำไมไม่รู้ รู้ไหมครับ
แต่งงานไม่ทันครับ
ไม่ใช่ ทำไมพวกคุณไม่รู้คำตอบวันนี้ที่พี่เรียกพวกเราออกมาข้างนอกเพราะพี่ต้องการจะฝึกให้พวกเรามีความอดทนอดกลั้นเข้มแข็งกล้าหาญขัดชัก มีใครรู้บ้างไหมครับหน้าที่ของทหารคืออะไรหน้าที่ของทหารคืออะไรครับ
กินภาษีประชาชนค่ะ
ถูกหน้าที่ของทหารคืออะไรครับ
เป็นนายกค่ะ
มันก็ถูก ผิด ทหารไม่ควรเป็นนายกเพราะพูดไม่รู้เรื่องผมว่าผมก็ว่านะมันก็แบบนี้นะผมว่าถูกไหมครับ
ครับ
แล้วหน้าที่ทหารคืออะไร
ปกป้องประเทศชาติครับ
ตบมือครับ แต่มันผิด หน้าที่ของทหารที่แท้จริงแล้วไม่ใช่การปกป้องประเทศชาติหน้าที่ของทหารสังเกตไหมครับเขาต้องฝึกความอดทนฝึกความแข็งแกร่งของร่างกายเพื่ออะไรเพื่อตัดหญ้าถางป่าขัดห้องน้ำขัดบ้านนายถูบ้านนายมีใครเคียงไหมครับ
คิดไม่ออกเลย
อะไรนะ
คิดไม่ออกเลย
ทำไมจะออนไม่ได้ก็มันเรื่องจริงถามว่าทำไมผมรู้เพราะผมมีประสบการณ์โชคโชนในการเป็นทหารไม่ว่าจะเป็นที่เวียดนามสหรัฐญี่ปุ่นเกาหลี
ผมเพิ่งเคยถูบ้านเจ้านายเหรอครับ
มันคือสิ่งที่กูจะเล่น มาเข้าแถวบอกก่อนวันนี้ผมมีรางวัลให้นี่
โอ้ย
วันนี้ใครที่ผ่านการฝึกฝนผมจะมีรางวัลให้เป็นเงินสดหมดเนี่ยสามหมื่นเงินจริงไม่เงินปลอมสำหรับบททดสอบแรกบทนี้จะเพิ่มเกี่ยวกับสมองทำให้สมองไวเรานับเลขได้ไหม
ได้ครับ
ไหนลองนับเลขภาษาไทยดิ
หนึ่ง
นับหนึ่งถึงสิบดิ
หนึ่งสิบ
กวนตีนไหนลองนับเลขภาษาไทยหน่อยครับหนึ่งถึงสิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ดีแบมือมา
เอ้า
ต่อไป
ครับผม
นับเลขจีนได้ไหม
ได้ครับ
ไหนลองนับจีนแบบหนึ่งถึงสิบสิ
เจ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แล้ว โอเค อ่าน้องบีมนับเลขเป็นภาษาอังกฤษได้ไหมหนึ่งถึงสิบ
ได้ one two
คอ
three four five six
เอ้ยมึงหลับไปเลย
มั่นใจหน่อยบีม
นับไม่ถูก
บีมมั่นใจหน่อยอ่าบีมนับได้เรานับเลขภาษาอังกฤษอันไหนได้บ้าง
ว่าอะไร คอมเมนต์ค่ะ
ไหนลองนับจีนหนึ่งถึงสิบคอมเมนต์
รั่วเตี้ยมัว
อย่าขำ ถ้าเกิดผมชี้ที่ใครนับเลขตามนั้นนะ
ครับผม เจ๊ก
ยัง
หนึ่ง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 
เจ๊ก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 
วัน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 รั่วรั่ว
อย่าขำ มีสมาธิหัวต้องไวเป็นทหารหัวต้องไว ไม่ใช่ไวอย่างนั้นถามปั๊บ
ตบปุ๊บ
ถามปุ๊บ
ตอบเจ๊ก
อย่างสีเหลือง
ปีโป้
สีเปียกอะไรมะม่วง
Yellow
คุณเอาตลกเนี่ยคุณเอาตลกคุณอย่าตลกผมไม่ตลกนะ
ตอบแล้วครับผม
อ่ะกลับมานับเลข
เปรี้ยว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 
อย่า
เปรี้ยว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 เปรี้
เลยเอาไหม
เปรี้ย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 
อย่าดูดูไหมดูไหม
เปรี้ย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 วัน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 
มะม่วง มะม่วง โอเคละตามบททดสอบความหัวไวผมถือว่าคุณตกรอบเพราะคุณไม่มีความหัวไวเพราะความหัวไวอ่ะต้องถามปุ๊บตอบปั๊บถามปั๊บตอบปุ๊บถามปุ๊บปุ๊บปั๊บตอบ
ปั๊บปั๊บ
ตอบ
ไปดูนะ
ต่อไปเนี่ยเราจะไปบททดสอบที่สองเพื่อฝึกสมาธิให้พวกคุณมีสมาธิในการทำงานการทำบางสิ่งบางอย่างเด็กๆยกโต๊ะ
เด็ก
ช้า
อ้าว
ใครกินยื่นมือมาใครกินบ้างยอมรับมาใครกินบ้างยื่นมือขวาออกมาครับทุกคนครับยื่นมือขวาออกมายอมรับสารภาพมาครับไม่งั้นคุณจะโดนบทลงโทษที่หนักกว่านี้
ไม่ได้กินค่ะไม่มีค่ะ
ไม่มีอะไรมึงอ้าปากนี้ได้กินถั่วเลยเอามือลงดูอย่างนี้ไหมครับมันคืออะไรมันคือถั่ว
ใครกิน ยกมือขึ้นยกมือขึ้น
ดีการฝึกนี้ง่ายมากผมมีเวลาให้คุณสิบวิในสิบวินาทีนี้ผมจะให้คุณคีบถั่วจากจานนี้มาจานนี้ถั่วหนึ่งเม็ดที่คุณคีบได้ผมจะให้คุณเม็ดละห้าร้อยบาทนี่คือพวกเต้ย
เงิน
นะครับเราให้เลยถั่วหนึ่งเม็ดห้าร้อยบาทสิบวิอ่าแน่ก่อน
ได้ค่ะ
สิบวินาทีนะครับถ้าพร้อมแล้วไปสิบเก้าแปด เจ็ด หก ห้า สี่สามสอง หนึ่ง
สองพันบาท
เต้ยบอกว่ามันยากกว่านี้
มันยากแล้วมันยากแล้ว
แต่ตอนแรกบอกว่าได้คนละไม่สองเม็ด
เล่นจริงแจกจริง
ก็มึงบอกว่ามันใจกันไม่ได้
เราไม่รู้มันคีบได้ผู้กอง
ทำไมคุณคีบได้
หนูเก่งค่ะหนูมีสมาธิ
เอ๊ะมัน
สองพันบาท
อ่ะต่อไปน้องบีมพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ห้าเตรียมสามสองหนึ่งไปสิบ เก้า แปดเจ็ด หก ห้า สี่สาม สองหนึ่งหยุด เม็ดหลังโกง
ไม่โกง
กินไป
กี่เม็ด
โอ้ไม่เหลือ
สามพันค่ะ
ไอ้เต้ยไหนบอกว่าพี่คนละไม่สองเม็ดจะเดินนะ
ไม่คิดว่ามันจะง่ายขนาดนี้
ก่อนลองเล่นลองยัง
ลองแล้ว
เต้ยลองยัง
จะมีคนคีบตะเกียบไม่เก่ง
ก่อนแล้วก็มา
สามพันค่ะ
ผ่อนได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
รอผมครับผม
ขอหยุดได้ไหม
ไม่ได้ครับผม
เราไปภารกิจต่อไปกันเลยดีกว่า
มันไม่ถูกต้องครับ
ทำไม
ทุกคนไม่ได้ทำครับ
ต้องไปลองทำผมกลัวคุณเหนื่อย
ไม่ได้ครับกองร้อยนี้ต้องเท่าเทียมกันครับผม
แต่ว่าผมกลัวคุณเหนื่อยผมต้องมีบททดสอบอีกต่อไปเยอะนะ
ไม่เป็นไรครับผมร้อนเงิน
มาขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับผม
แหมตอนแรกดูอีออดไอ้สัตว์ ในเมื่อเราเริ่มไปแล้วเราต้องไปให้สุดถ้าเตรียมปฏิบัติพร้อมไหมครับ
ครับผม
พร้อมแล้วไปครับสิบ เก้าแปดสบายแล้วเจ็ด หก ห้าสี่ สาม สองหนึ่งหมดแล้วอย่าโกงเลยสามเมตรโอเคถือว่าทำดี
ไม่มีแบงค์ห้าร้อยครูฝึก
เอากันพันหนึ่งห้าร้อยเดี๋ยวค่อยโปะไปเลยส่งดีคนนี้สามเมตรเอาต่อไปคนสุดท้ายรีบเรียนรีบจบภารกิจนี้เงินจะหมด
ครับ
พร้อมไหม
พร้อมครับ
มาเตรียมพร้อมแล้วมาครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อะไรคะคุณฝึกคุณฝึกคะ
ผู้ช่วยมาดิ แบมือมา
ทำไม
แบมือมา
ผิดอะไร
เงินไม่น่าพอต้องไปกดเพิ่มสามพันมา
ครับ
ไป
อยากเล่นอีกค่ะ
โรยโรยโรยล้อเลียนกูอะไรครับ
อยากเล่นอีกค่ะ
ไม่ต้องหมดแล้ว โอเคทุกคนครับเข้าบ้านได้เหลือคนทหารแนนไว้ที่เหลือเข้าบ้านถอดแว่น
สอนแม่ด้วยเหรอ
ถอดแว่นปิดตา โอเค
ไปทำอะไรคะ ใจไม่ดีเลย
นี่คือถังหนึ่งสองสามภารกิจนี้ง่ายๆเลยคุณแค่เอาชนะความกลัวของคุณและล้วงเข้าไปในถังทั้งสาม
ขอยอมแพ้ค่ะ
ไม่ได้หากคุณยอมแพ้คุณจะอ่อนแอแต่ก็ไม่เข้มแข็งและคุณก็จะไม่มีสิทธิ์ไปร่วมภารกิจที่สี่ซึ่งบอกเลยว่าภารกิจที่สี่ของเราเนี่ยมีเงินรางวัลถึง หนึ่งหมื่น บาทเป็นของรางวัล
โอ้
ยอมแพ้ไหม
ใจหนึ่งก็อยากยอมใจหนึ่งก็ร้อนเงินค่ะ
ทำไมร้อนเงิน
ล้อยางเพิ่งแตกค่ะ
เฮ้ยสรุปเราจะเอาไงยอมแพ้ได้ผมไม่บังคับ
เล่นกันนะคะ
ถ้าพร้อมแล้วเอามือมาครับยื่นมา
อ้าย
ยังยังถังแรกล้วงไปเลยครับ ยังยังมึงยังมึงโดนอะไรอ่ะ
อ้ายไม่กล้าค่ะ
ผมว่าข้างบ้านจะด่าผมแน่เลยจับไปเลยครับ
เอ้ยเอ้ยอะไรไม่รู้
แต่ยังแต่ยัง
ไปแล้วเอ๊ะมันเลื่อนเรื่องคือมือคืออ่ะ
ถามไอ้เต้ยถือว่ากล้าไหม
กล้าแต่เขาทายไม่ได้เหรอมันคืออะไร
มันคืออะไร
เออปลาไหลค่ะ
เป็นเพื่อนปลาไหลผมให้โอกาสอีกรอบ
ไม่เอาแล้วกูฝึก
โอเคไม่เป็นไรหายไม่ได้ไม่เป็นไรแต่พอกล้าจับต่อไปล้วงเข้าไปลึกๆก็มันต้องอาศัยอยู่ในน้ำถ้ามันไม่มีน้ำมันก็จะตาย
เอ๊ะมันเป็นน้ำกูฝึก เฮ้ย
เอางี้จับทั้งอันจับแล้วบีบ
จับตั้งนานเลยเหรอ
จับแล้วบีบ
เฮ้ยกลัวกูฝึก
บีบยังบีบยัง
เอ๊ะบีบแล้ว
ยังบีบแล้วบีบแล้ว
โอ้ยรู้แล้วกูฝึก
มันคืออะไร
ดิวดู
ไม่จิ้วดู เอาโอเคจับแล้วโอเคผ่านต่อไป
พอได้แล้วไม่กูฝึก
โอ้ ย เอาละไป
เฮ้ยเฮ้ยมันหลายตัวมากกูฝึกเลย เอียบกูฝึกพอแล้วมันติดมือ อะไรอ่
อ่ะเปิดตาได้ เห็นไหมครับคุณแค่กลัวไปเองมันคือแค่ลอดช่องแล้วก็เจลแบบลดไข้แล้วก็ปลาทู แหวะปลาทูมันก็กินอยู่เมื่อวานเดี๋ยวคุณมาแล้วบอกว่าแบบระวังนะพี่แม่งกัดหนูกัดมันแบบไปเล้าไปเล้า
ได้ค่ะ
โอเคเอาปิดตามาโอเคไปเรียกคนอื่นมาไปเข้มแข็งหน่อยมา ปิดตา
ทำไมไม่จ้า
ปิดตาปิดตา
ทำไมไม่จ้า
ปิดตาใส่ปิดตาเองปิดตาเอง
อะไรเนี่ย
โอเคค่อยๆเดินมาครับน้องบีมครับ ล้วงเลยครับถ้าพร้อมแล้วล้วงเลยครับ
อะไร
ล้วงไปก่อนครับล้วงเลยครับยังยังไม่ได้ ไปเลยครับล้วงเข้าไปเลยครับ
อย่าอย่าอย่า
ล้วงเข้าไปเลยครับ ไปตรงกลางไปตรงกลางหน่อยไปตรงกลางหน่อย
อย่าไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวจะไม่ได้ทำไม
ไปตรงกลางครับ
อะไรอ่ะ
ลุบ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 เลยครับ
อะไร อะไรอ่ะ
โอเคถือว่ากล้า
กล้า
ต่อไปถังที่สองอันนี้บอกก่อนเปียกหน่อยล้วงไปเลยครับจับไปเลยครับบีบบีบบีบกำเลยกำเลยกำเลยมันไม่ปล่อยยางมันไม่ปล่อยยาง
ทำไมมันดึง อ่ะ ทำไมมันดึงดึงอ่ะ
อ่าเฮ้ย กล้านี่หว่าใช้ได้ต่อไปถังสุดท้ายเอาพร้อมแล้วล้วงไปเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าจับอย่าจั
ล้วงไปเลยครับล้วงไปเลยครับ
บ
ยังล้วงไปให้สุดไปเลยครับขยับแล้วขยับแล้วโอ้ อ่าโอเคผ่าน
อะไรอ่ะ
เปิดตาได้ เห็นไหมครับอันนี้ก็แค่ปลาทูอันนี้เจลลดไข้อันเนี้ย
ปลากระดึ๊บเหรอ
เจลลดไข้จิมบิโจไดส่วนนี้เป็นแค่อะไรนะ
รถช่อง
ลอดช่องเห็นไหมครับว่าความกลัวเนี่ยเป็นสิ่งที่คุณสร้างขึ้นผ่านเจอภารกิจหน้าไปเรียกพลทหารเบฟมาไป หยุดปิดตาพร้อมแล้วมาไม่ใช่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 ลงไปเลยครับแล้วก็จับเลยครับ
ว้าว อะไรวะ
ถ้าทายได้ผมมีรางวัลให้
เอ่อ ครูครับ
ครับ
มีถังอยู่ที่หน้าด้วยเหรอครับ
ไม่นิดนึงมันไต่มันยังไม่ตาย
เอาไปไม่ตายแล้วครับ
มันคืออะไร
เอ่อเหมือนปลาเลยครับ
ปลาอะไร
ปลากระโฮ
ปลากระโหกระโหเอามาตะเกียมึงมึงไม่กลัวเลยเหรอ
อยากรู้ใช่ไหมว่าคือปลาอะไร
อะไรครับ
นี่เลย
อืมรู้ยัง
อ่ะต่อไปอันที่สองครับลงเข้าไปจับเลยครับ
ครับผม โอ้ มันโอ้มันคุ้นๆมากเลยครับ
มันคืออะไร
เหมือนซิลิโคนเลยครับ
ไม่ใช่อ่ะแต่โอเคถือว่าคุณมีความกล้ามากอ่ะต่อไปถังที่สามผมบอกก่อนถังนี้คือที่สุดแล้ว
นั่นแหละครับ
อย่าแรงมากเพราะว่าปกติมันแค่ตอดแต่ถ้าคุณแรงอ่ะมันจะกัดแล้วมันจะเป็นแผลโอเคถ้าพร้อมแล้วไปครับล้วงไปเลยครับ
เจ็ดแมทโอ้
ล้วงไปเลยครับ
my god
อย่าเอาหยิบขึ้นมา
คุณมึงครับ
อย่าหยิบเดี๋ยวมันเดี๋ยวกูเลอะโอเคคุณเปิดตาได้
ครับผม ผมไปไหนแล้วครับ
เปิดตาได้ดูมันคืออะไรมันคือปลาทู อะไรอ่าแล้วก็มีเจลลดไข้แล้วก็ลอดช่องคุณถือว่าเก่งมากเพราะคุณมีความกล้าโอเคอุ๊ยขอโทษ
ครับผม
ขอโทษไปเรียกคนนั้นมา
ครับผม
ปิดตามาด้วยอ่ะปิดตามาแล้วก็พามา
อุ๊ย
โทษโทษมันมันยังไม่ตายอ่านี่เอามือมาโอเค เริ่มเลยทางแรก
อุ้ย
เกือบโดนหน้ากู เอ้ย อะไรวะ เอาโอเคนี่ผ่านถังเราไประวังนะเบาๆอย่าอย่าบีบแรงมากเพราะเดี๋ยวมันมันปล่อยยาง เกือบโดนหน้ากูสะบัดหน้ากูเนี่ย เป็นไงครับ
คืออะไรครับโอเคครับ
โอเคถือว่าผ่านมีความกล้าต่อไประวังนะอันนี้ระวังเพราะว่าบอกก่อนอย่าบีบแรงอย่าสะบัดแรงเพราะเดี๋ยวมันกัดไป
ผ่านผ่าน
อุ้ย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 
โทษโทษมันกระโดดระวังมันกระโดด
เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้โหเต็มมือ
เอาโอเคเปิดตาได้ เห็นไหมครับนี่อันนี้เป็นแค่ปลาทูอันนี้เป็นเจลรสไข่ส่วนทางนี้รสช่องเห็นไหมครับว่าความกลัวเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นแต่ถือคุณถือว่าดีคุณมีความกล้าหลังจากนี้ล้างเนื้อล้างตัวและเจอกันที่บททดสอบสุดท้ายไป
ครับ
ซ้ายหันวิ่งปฏิบัติ ทิ้งขยะไม่เป็นที่ทิ้งขยะไม่เป็นที่ ไปเจอกันภารกิจสุดท้ายครับ โอเคครับทุกคนเกิดเหตุคาดไม่ถึงขึ้นครับเมนมา เลยทำให้ไม่สามารถร่วมภารกิจสุดท้ายได้
ใช่ค่ะขอถอนตัว
แต่พี่ยังใจดีตามมานี่คุณอานัท
อ๋อครับ
ทำอะไรอยู่
ทำงานครับ ว่าไงครับ
ใส่ไม่ได้โอเคผ่าน อืม ไหนถอยมาสิ อืม อืมเอายิงขึ้นสิ
ได้ไหมคะ
ไหนพลทหารเบฟนี่สิพลทหารเบฟพอดีว่าพลทหารแนนเนี่ยเมนมาคิดว่าหาพลทหารตอมสามารถใส่เสื้อพลทหารแนนได้ไหม
ใส่ได้ครับ
โอเคไปเปลี่ยนเสื้อ หยุดงาน
เดี๋ยวแบ่งกันผ่านมาแล้วทุกฐานเหลือฐานเดียว
ใช่เหรอ
ใช่
คุณจะร่วมไปแล้วแต่คุณนะ
สองหมื่น
หมื่นเดียว
เอาหมื่นเดียว
อ่า สุดท้ายได้เงิน
คนละห้าพัน
ดิว
ได้ค่ะเดี๋ยวไปพูด
มีกางเกงในไหม
ไม่มี
ตัดต่อใหม่เพิ่งมา
ไม่รู้ว่าจะเละดิ
ถ้า ถ้าไม่มีใช่ไหมไอ้เหลือใส่แล้ว
ของผมครับ
อ่ะ มึงใส่แล้วเหรอ
ใส่ได้ครับ
ยางยืดสบาย
ถ้าไม่เชื่อใส่ดูครับ หัวหาต้อมใส่ได้ครับผม
โอเคถอดกางเกงมีไหมกางเกงให้ยืมไหม
เก่งกันนั่น
นี่ค่ะเอาเลยค่ะ
ปัญหาแน่นและก็ยังไม่ไปใส่ไปถอดเสื้อเปลี่ยน
นี่ไงคะกำลัง
โอเค อย่างนี้เราจะเปลี่ยนตัวนะครับพอพลทหารแนนติดภารกิจอยากให้พลทหารอะตอมตัดต่อใหม่ผู้ที่เพิ่งเข้ามาพี่ๆทักไปถามตอมทำงานกับพี่เปล่าในอีกวันหนึ่งมันก็เซ็นใบลาออกเลย อ่าเขาจะไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวอาจจะเห็นแล้วนะครับเป็นตัดต่อใหม่อะตอมโอเคเปลี่ยนเสื้อไปปฏิบัติงานช่างแม่ง ทิ้งไปก่อนเดี๋ยวว่ากัน เจอกันครับพลทหารเข้ามาครับซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย ก็ลองก้มให้พี่ตบดูเห็นนี่ไหมครับว่ามันคืออะไรนี่ก็คือบททดสอบสุดท้ายคือว่าทดสอบแห่งความอดทนอดกั้นทดสอบนี้ยังไงมากเพียงแค่คุณเข้าไปแช่ในน้ำใครที่อยู่ในน้ำเป็นคนสุดท้ายผมมีรางวัลให้เป็นเงินสดที่มีมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทครับผมทุกคน
โอ้ มือนึงเลยเหรอ
บอกแล้วว่าเราทุ่มเทจริงทุ่มทุนนะครับแต่อย่างที่รู้กันเราจะมีผู้ชนะเพียงแค่คนเดียวทุกคนพร้อมยังครับ
พร้อมครับ
ครับคนพร้อมแล้วลงน้ำได้เลยครับ ไปโอเคสบายๆนะครับเป็นไงครับ
มีแค่นี้เลย สบาย
แต่ผมรู้วันเนี้ยมันไม่สามารถทำอะไรพวกคุณได้ผมจึงเตรียมบางสิ่งบางอย่างมา เต้น ผมได้เตรียมบางสิ่งบางอย่างมาผู้ช่วยครับขออุปสรรคนะครับโยนเลยครับ
โอ้ โห
ต่อเลยครับ
มึงยังไม่หมดอีกเหรอครับโอ้โห ครับผม
ต่อต่อเลยครับ ต่อเลยครับพลทหาร
ทุกคนครับ
ยาว
โอเคเมื่อกี้ครับ
โอเคครับตอนนี้ผ่านไปแล้วสามนาที
เผื่อไม่เชื่อนะครับว่ามันคือน้ำแข็ง
โอ้น้ำพี่ต้มไปแล้ว
คุณฝึกครับ
เป็นเฟสแรกครับ
คำพูดใครครับ
เอาโอเคอันนี้เป็นรอบแรกนะครับระหว่างนี้ผมมีบททดสอบให้พวกคุณเราจะแข่งกันดำน้ำซึ่งผมจะมีตัวช่วยให้คุณในการดำรงชีวิตอยู่ในบ่อแห่งนี้ให้มันง่ายขึ้นช่วยครับ
ครับ
เรามีตัวช่วยอะไรบ้างครับ
เรามีตัวช่วยคือหนึ่งมาม่าใส่น้ำร้อนอุ่นๆให้คุณซดอันที่สองน้ำหวานร้อนๆอุ่นๆอันที่สามคุณสามารถออกจากอ่างได้มาพักหนึ่งนาที
โอ
โอเค
เอ้ อ
อย่างที่สี่ล่ะ
ไม่มีอะไรให้เลยแช่อยู่เหมือนเดิม
โอเค
พูดทำไมวะ
นี่ นี่คือตัวช่วยนะครับใครขึ้นคนสุดท้ายได้เลือกก่อนตามลำดับนะครับมาพร้อมแล้วเริ่มครับดำ
เดี๋ยวครับ
อย่าโกง
จะดำยังไงครับ เราจะดำยังไงครับ
ดำไม่ยากมันจะยากอะไรนี่ ขึ้นเจเลย ยากไหมครับ
ไม่ทันครับเมื่อกี้อะไรเข้ามา
ผมจะให้คุณดู คุณรู้ไหมครับว่าท่าที่เขาทำกันอ่ะที่ทำอย่างเงี้ยเคยเห็นไหม
ไม่เคยครับ
เขาเรียกว่าพุ่งเขาเรียกว่าอะไรวะ
พุ่งเหลา
พุ่งเหลาผมมีไว้เพื่ออะไร
คืออะไรครับ
มีไว้อย่างนี้
อ๋ออย่างนี้เองครับ
โอเค
ผมรู้แล้วครับ
ถ้าคุณพร้อมแล้วสามสองหนึ่งตามครับ อย่าโกงอย่า ลงมาก่อน มีคนโกงถ้าใครโกงนะครับคุณจะหมดสิทธิ์แล้วก็เลือกคุณสุดท้ายทันทีนะครับถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่งไป บีมอย่าโกงบีม โอเคหนึ่งคนสุดท้าย คนสุดท้ายครับ คนที่สาม คนที่สี่ ผมจะได้ตัง โอเคเราได้ผู้ชนะแล้วก็คืออันดับหนึ่งเนี่ยจะเป็นเบฟ
ผมครับ
ไม่ใช่มึงพลทหารเบฟคนแรกพลทหารคนแรกคนที่สองพลทหารบีคนที่สามพลทหารตองคนที่สี่โอเค พลทหารเบฟครับคุณจะเลือกอะไรครับ
จากการคำนวณของผมเนี่ยผมว่าการกินเนี่ยมันน่าจะเป็นคำตอบที่ดีเพราะว่าทำให้ร่างกายเราอบอุ่น
ยังไงครับ ครับ
ผมเลือกลุกครับ
เลือกเลยนะ
เลือกลุกครับ
หนึ่งนาทีนะ
ครับผม
คุณจะเก็บไว้ก่อนก็ได้
โอเค
คุณจะลุกตอนไหนก็ได้เก็บไว้แต่คุณสามารถใช้สิทธิ์นี้เมื่อไหร่ก็ได้ในการแข่งขันนี้ตอนนี้เหลือมาม่าร้อนน้ำหวานร้อนแล้วก็ไม่มีอะไรเลยเลือกอะไรครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ขออะไรนะ
มาม่าครับ
มาม่าร้อนโอเคคนน้ำมาม่าร้อนครับน้องบีมครับน้องบีมตอนนี้เป็นเหลือน้ำร้อนเป็นพวกน้ำหวานน้ำแดง
กลับไม่เอาอะไรเลย
น้ำแดงร้อนส่วนคนนั้นจะไม่ได้อะไรเลยเอาทุกคน
ไอ้ต่อ
ไอ้ตองไอ้ตอง ลงโทษตัวเองโอเคตอนนี้ก็ใครอยากใช้สิทธิ์เมื่อไหร่ได้เดี๋ยวอีกสามนาทีเราจะทำการเติมน้ำแข็งลงไปเพิ่มขอให้พวกคุณโชคดีครับ
Three days later.
ขอเคารพครับ
โอ้ โอ้โห
โอ้
โอ้
ผมบอกก่อนนะครับคุณอาจจะแบ่งสิทธิ์ได้นะครับอย่างเช่นคุณมีเวลาลุกไปหนึ่งนาทีคุณอาจจะแบ่งให้เขา
สามสิบวิ
สิบวิยี่สิบวิ
อ่า
แลกกับการขอกินคำสองคำก็ได้
โอเค
เราไม่บังคับอยู่ที่ว่าคุณจะแบบตกลงกันยังไงเพราะเราคือครอบครัว
อีกแล้วเหรอ
ไม่ว่าเราแต่อยู่ห่างกันเพียงหนึ่งสื่อสี่ไมล์หรือคนซีกโลกเรายังเป็น family เสมอ
โอ้ โอ้ โอ้
หมดยังครับเรามีอีกไหมมีใครใช้สิทธิ์บอกได้เลยนะครับเราจะเติมเรื่อยๆ
โอ้
บอกก่อนนะครับว่าน้ำแข็งเราตอนเนี้ยจะไม่มีหยุดเลยนะครับมีใครอยากใช้สิทธิ์ไหมครับอะไรครับน้องพิวครับ
ขอน้ำอุ่นไหมคะ
มีคนขอสิทธิ์ครับน้องเต้ย
อุ่นหน่อยค่ะ
โอ้โห นี่ครับเป็นน้ำแดงนะครับอย่าหกนะอย่าเป็นตั้งบีมอย่าหกนะ
เฮ้ย พี่เขายกด้วยมือเปล่า
ขอไม่เย็น
โอ้
ไม่ได้สิครับ
อะไรนะครับอะไรนะครับ
ไม่ได้สิครับ
วันนั้นขอใช้สิทธิ์ครับมาม่าร้อนๆให้กับน้องคนนั้นหน่อยนะครับ
ไอคนนั้นแบ่งกับพี่เปล่าแลกกับพี่ตอนเนี้ยสิทธิ์พี่คือขึ้นไปข้างบนหนึ่งนาทีแบ่งกันคนละสามสิบวิ
ได้ครับ
โอเค
ร้อนๆควันขึ้นๆเลยครับอันนี้มีการตกลงสิทธิ์อะไรกันไหมครับ
เรียบร้อยครับ
ยังไงครับ
อ่าของผมเนี่ยจะให้น้องคนนั้นเนี่ยขึ้นสามสิบวิ
อ่า
อ่าแลกกับมาม่าครึ่งด้วยอ่าคนละครึ่ง
โอเค โอเคครับทุกคนตอนนี้บททดสอบแห่งการอดทนเนี่ยก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วเป็นช่วงไคลแม็กซ์ผู้ช่วยนี่ครับถือคนละอันครับภารกิจก็คือกินไอติมให้หมดแค่นั้นพอครับ
แค่แกะยังลำบากเลย
เอาถุงมานี่ครับขยับนี่กับพี่ได้ เฮ้ย
ไม่ใช่นะครับ
ไม่มีมือถือ
ฝากได้ ฝากได้ฝากได้พี่ฝากให้กินเลย ใครไม่ไหวยกเลิกได้นะครับ
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ตัวช่วยผมอ่ะ
เต้ยเต้ยเต้ยต้มพี่ว่าไง
เอาไงนะ
ต้มมันอ่ะ
ทุกคนคะไม่ไหวแล้วค่ะ
ตอนนี้ภารกิจเริ่มมาได้ประมาณสิบห้าทีน้องบีมขอยอมแพ้นะครับคิดดีใช่ไหมครับโอเคน้องบีมลุกครับผู้ช่วยครับพยาบาล
ไหวไหมพี่บีม
ต้องไหวไหวแล้ว
ผมขอใช้สิทธิ์ได้ไหมครับ
สิทธิ์อะไรครับ
สิทธิ์ที่ไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยเสียมานอกครับ
ใช้ด้วยครับ
โอเคสิบพันเลยคุณมีสามสิบวินะครับเต้ยจับเวลานะครับสามสองหนึ่งลุกครับ
โอ้โห เนี่ยอะไร
พี่ต้องสู้เขา
นะครับเต้ยนับ
สู้เขา
นับอยู่ครับเต้ยจับเวลาตรงนี้เต้ยตรงนี้ผู้ช่วยจับเวลาครับยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าสามสิบ
สามสิบหมดเวลา
โอ้พวกคุณ ยอมแพ้นี่คือยอมแพ้เลยครับเดี๋ยวเป็นอันตรายต่อร่างกายนะครับเงินหนึ่งหมื่นมึงเหยียดจะไม่คุ้มต่อไปนะครับเราจะเป็นบทสุดท้ายแล้วนะครับก็คือเดี๋ยวเราเปิดพัดลมไปเปิดพัดลมหน่อย
โอ้โห
โอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยพวกคุณไม่มีตัวช่วยแล้วนะครับต่อไปไปทำการแข่งขันจริงจังเลยเราแข่งกันดำน้ำสิบวิใครลุกขึ้นคนสุดท้ายผมจะให้คุณยืนเป็นเวลาสิบห้าวิสามสองหนึ่งดำครับ หนึ่ง สองอ่ะลงสุดท้ายนะครับ เฮ้ยมันแข่งกันจริงจังแล้วอ่ะ มันจริงจังเลยอ่ะ
หมื่นหนึ่ง
โอเค ไปครับไอ้ตอมนั่งเหมือนเดิมครับโอเคไอ้เบฟ คุณทหารเบฟชนะครับคุณมีสิทธิ์ยืนสิบห้าวิครับ
ใช้เลยครับ
โอเค ยืนนะครับยืน
มึงจะแบกอะไรกู
หนึ่งสองสาม
แล้วก็ลงตัวหลัง
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าโอเคนั่งครับให้พวกมึงยอมแพ้ได้นะ ใครไม่ไหวลุกนะครับ นะครับทุกคน ยังไงครับ
ไปไหนครับ
ยังไงนะครับไม่ไหวแล้วครับ
ไม่ได้อยู่ก่อนพี่ตอมสู้เขา
มันหนาวมาก
เย็นจริงเย็นจริง
ต่อไปนะครับเราจะเริ่มจริงจังเราจะนอนเหลือแค่คอตัวลงให้สนิทครับพร้อมแล้วไปครับ ลงดำนะครับ
ชีวิตกู
เฮ้ยยอมได้
ผมมาถึงขนาดนี้แล้วไปให้สุด
โอเคครับในเมื่อพวกคุณยังแบบดื้อด้านกันต่อไปนะครับผมให้พวกคุณนอนแล้วกอดน้ำแข็งคนละก้อนก่อนเลยครับ
ที่รัก ฉันจะเอาเงินมาให้ได้
ขอยอมแพ้ได้ไหมครับ
อะไรนะครับอะไรนะครับ
ขอยอมแพ้ได้ไหมครับ
ไม่ไหวแล้วเหรอครับ
ไม่ไหวแล้วครับ
คิดดีๆก่อน ยืนยันคำตอบนะครับ
ยืนยันครับ
ยืนยันนะครับโอเคครับผมลุกแล้วโรงพยาบาลครับ
โอ้ไหวไหมครับ
โอเคครับทุกคนและตอนนี้เราได้ผู้ชนะแล้วนะครับและนี่นะครับอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงครับนั่งก่อนผู้ชนะนั่งก่อนนี่คือผู้ชนะของเราในวันนี้นะครับก็คือขอถามหน่อยครับว่าอะไรเป็นแรงผลักดันให้คุณสามารถมาถึงจุดนี้ได้ครับ
ความรักครับ
ความรักครับผมทุกคนเห็นไหมครับทุกคนว่าความรักชนะทุกสิ่งความรักสามารถทำให้คุณเข้มแข็งอดทนต่ออุปสรรคได้และผมบอกเลยครับว่าเคล็ดลับของน้องเบฟเนี่ยที่สามารถอดทนได้ขนาดเนี้ยไม่ใช่เพราะมีความรักอย่างเดียวเขามีหลายความรักเขามีหลายโลกมีหลายครอบครัวเลยทำให้เขาเนี่ยอดทนมากกว่าคนอื่นได้นะครับเมื่อเช้าผมบอกกูพี่ผมอยากโสดอ่ะ <laughs>
เอาโอเคลุกได้ครับพี่นะครับวันนี้ไม่ไปที่ไหนครับน้องเบย์ครับผมทุกคน ไอ้ไอ้อุ้มเลยมันลุกไปนี่ครับผู้ชนะเรานะครับ
เอาไปเลยครับ
หนึ่งหมื่นบาทครับผมยินดีครับน้องเบย์ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ล่าครับอย่ายุกยิกเป็นพลทหารต้องอดทน
ฮัลโหลครับ
ไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนสุดท้ายต้องแพ้ล่าครับเพราะว่า
เพราะว่าลาไปก่อนครับทุกคน
ไอ้เบฟเบฟเบฟ
ว่าไงครับจ่า
ไอ้คนนั้นกูคือคนเซ็นให้มึงผ่านนะ
ลายเซ็นมันต้องใช้สองลายเซ็นกูกับแนนพอ
ไป ไอ้จีซ่าโอ้ยโอ้ยตอนนี้เราพยาบาลหน่อยขาที่ขาดชี้ยังหนาวเลย
หนาวไหมครับวันนี้
หนาวอีกหนาวจริง
หนาวหนาวผมครับไปแล้ว
เชื่อหนาวจริงทุกคนพูดอยู่นี่วะ
ตากล้องบอกตากล้องยังไม่รู้ว่ามันทำ
เฮ้ย
เอาแต่ก็อยากรู้
เอาชุดมาเปลี่ยนไหมเราอะ
ไอวินไม่เชื่อเหรอครับ เชื่อเชื่อ เป็นไงวิน
อุ้ย
เป็นไงหนาวเหรอ
ไม่ไหววินอยู่พี่ก่อน
หนาวอ่ะ วินหนาวอ่ะ
หนาวไม่เชื่อวิน
พี่ไม่เชื่อพี่ไม่เชื่อ
เอาดิ
ไปกูได้ไหม
คนนี้วะ
ใช่ไหม
ทุกคนครับ หนาวเหมือนสมัยตอนผมแบบเจอหิมะที่แบบยูเดสเตทเลยครับ ก็เจอกันครับ หนาวจริงนะ